ครับวันนี้เรามาดูสัตว์กันนี่เราจะเอาสัตว์มาวิ่งกันมามาดูกันเลยครับ นี่ Let's go. Cow. Horse. Lion. Dog, yellow dog หมาสีเหลือง dog. Elephant ช้าง Buffalo, blue buffalo. Reindeer, pink reindeer. And Dinosaur. อืม นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย